สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการส่องโลกในสัปดาห์นี้ คือบันทึกหน้าที่2จากโครงการเที่ยวนี้มีกำไร เที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ ซึ่งเป็นเรื่องราวบทสุดท้ายของการเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดตาก ซึ่งพวกเราได้เดินทางเข้าไปถ่ายทำเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โครงการเที่ยวนี้มีกำไร เที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ เป็นโครงการที่ทางรายการส่องโลกได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยในแต่ละเดือนทางรายการจะนำผู้ชมจากทางบ้านสองท่าน ร่วมเดินทางไปกับทีมงานส่องโลก ในการถ่ายทำสารคดีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทย เพื่อนำมาออกอากาศในรายการ ซึ่งการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา มีจุดประสงค์เพื่อให้คนไทยได้รู้จัก และภาคภูมิใจกับทรัพยากรท่องเที่ยวอันล้ำค่าของชาติ พวกเราหวังว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอไปในแต่ละครั้ง จะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนสำหรับวันหยุดที่กำลังจะมาถึง
อันนี้ถ้าเกิดน้ำเต็มสูงขนาดนี้
โอ้สูงสูงไม่มากแต่ว่าสูงเยอะ
ครับ
สูงประมาณสัก เมตร2 เมตรนะฮะ
ตาก
น้ำแรงมันก็มาเต็ม
เป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดต่อกับสหภาพเมียนมาเป็นแนวยาว
ไหล หน้าน้ำหน้าน้ำ
พื้นที่ของสองประเทศถูกแบ่งกั้น โดยใช้เพียงแนวเทือกเขาตะนาวศรีและแม่น้ำเมยเป็นเส้นแบ่งเขต มันทำให้ผู้คนจากสองชาติมีความใกล้ชิดสนิทสนมมายาวนาน จนเกิดการแลกเปลี่ยน และผสมผสานทางด้านศิลปวัฒนธรรม
แล้วที่บ้านเนี่ยเขาเรียกบ้านช่องแคบ
โดยเฉพาะงานพุทธศิลป์ที่พบตามวัดวาอารามต่างๆ การเดินทางในโครงการเที่ยวนี้มีกำไร เที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ในครั้งนี้ พวกเราได้มีโอกาสแวะเที่ยวชมวัดหลายแห่ง ที่มีลักษณะของสถาปัตยกรรม แตกต่างจากวัดที่พบในภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทย พวกเราไปเริ่มต้นกันที่วัดดอนแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอแม่ระมาด วัดแห่งนี้คือที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหินอ่อนที่มีลักษณะสวยงาม พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากหินอ่อนที่มีเนื้อสีขาวละเอียด องค์พระมีความสูง 73 นิ้ว และมีหน้าตักกว้าง 50 นิ้ว ตามประวัติที่ได้จากการบอกเล่าสืบต่อกันมา ได้จารึกไว้ว่า พระพุทธรูปองค์นี้เป็นประติมากรรมของชาวพม่า โดยในครั้งนั้นได้มีการแกะสลักหินอ่อนแท่งใหญ่เป็นพระพุทธรูป3องค์ 2 องค์แรกประดิษฐานอยู่ในประเทศอินเดียและปากีสถาน ส่วนองค์ที่3ประดิษฐานอยู่ณวัดดอนแก้วแห่งนี้ โดยในปีพุทธศักราช 2565 ครูบาขาวปีและชาวบ้านแม่ระมาดได้ติดต่อขอบูชาจากประเทศพม่า และได้นำลงเรือผ่านเมืองมะละแหม่ง ก่อนไปขึ้นที่ท่าเรือจองโด จากนั้นจึงอัญเชิญขึ้นเกวียนนำกลับสู่ประเทศไทย ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนานถึง 12 วัน ภายในวัดดอนแก้ว นอกจากจะมีพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวแล้ว พวกเรายังพบงานพุทธศิลป์อีกหลายชิ้นที่ทำขึ้นจากหินอ่อน เช่น เสมารอบอุโบสถ รอยพระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปประจำวัน
มันก็ตายแล้วเนี่ยมันตาย